สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING หรือภาพยักษ์หนีแน่นอนวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการแก้ ID ด้วยตำนาน ID พังแห่งเซิร์ฟเวอร์ 582 ทำยังไงให้ ID กลับมาเล่นได้ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ก onepunchman ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง MORMING เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING หรือว่าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่อง Nnext กับเกม onepunchman the Strongest นะครับแน่นอนตอนนี้มีน้องๆถามเข้ามานะว่าพี่สอนแก้ ID หน่อย ID ผมพังตามใครไม่ทันเลยนะครับโอเค วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการแก้ ID ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับมาดูกันว่าเทคนิคเนี่ยมีอะไรบ้างนะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะครับประมาณ 300,000 ก็จะ 2 ล้านนะแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครกดภาคคอนเทนต์ Free Fire Roblox onepunchman และเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครไว้เลยนะมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้ ส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นแนว6คูปอง 17 บาทเท่านั้น อย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวละครกันบ้างนะก็คือกาโร่ UR นะครับด้วง UR ผมก็มีเป็นไงราชาฮาเลผมก็มีนี่ครับนี่ไฟประกายแสงผมก็มีครับคิงผมก็มีครับน้องๆจักรพรรดิเด็กผมก็มีครับน้องๆอัศวินกับเครื่องผมก็มีครับซุยริวผมก็มีครับน้องๆ G4 ด้วยเป็นไงเห็นไหมซอมบี้แมนนี่โซนี่ผมก็มีครับนี่เฮลไฟผมก็มีโบลอนผมก็มีเป็นไงตึงจัดนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคการแก้ ID เบื้องต้นนะครับคือตอนแรกเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยคือ ID เนี่ยมันอยู่ที่อันดับ 400 กว่านะเว้ยกว่าจะตามคนอื่นทันน่ะสิ่งที่ผมโฟกัสอย่างแรกนะก็คือเก็บตั๋วแดงทั้งหมด220เอ้ย210 ใบนะจะ220นะ210 ใบนะเก็บให้ครบ 210 ใบแล้วค่อยเปิดนะอย่าเพิ่งไปเปิดตอนนี้นะเพราะว่ามันมีกิจกรรมไงกิจกรรมถ้าเราเนี่ยทำการนะครับเปิดตั๋วแดง 210 ใบเนี่ยเราจะได้ฟรี 10 ใบเว้ยพอเราได้ฟรี 10 ใบเราก็จะได้ 220นั่นเองนะครับเราก็จะได้รับหินนั่นเองนะหินเนี่ยเราเอามาเล่นเนี่ยเพื่อที่จะทำตัวละคร SSR บวกเว้ยมาผสมกับตัวละคร UR เว้ยทำให้ทีมของเราเนี่ยโหดขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวละคร SSR บวกของผมบ้างนะก็มีแทงท็อปเห็นไหมมีราชาฮาเลลึกนะครับมีเมทัลไนท์มีกาโร่มีอะตอมมีกระบอง มีด้วง มีซอมบี้มีฟินิกแมนนะมีบาคุซันนี่ผมไม่ได้โม้นะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น ID พังนะครับแล้วก็ผมก็พยายามอดทนนะครับเก็บตั๋วแดง 210 ใบนะเพื่อที่จะเอาหินมาปลุกตื่นตัวละคร SSR บวกนะครับแล้วก็เอามาผสมกันนะครับกับตัวละคร UR เพื่อที่จะได้เล่นครบ 3 ทีมนะครับ2นะครับสิ่งที่คุณต้องโฟกัสก็คือ rune แล้วก็กลยุทธ์นะครับไม่ว่าทีมคุณจะพังยับหมาหรือว่า meta เก่าขนาดไหนนะครับ rune กับกลยุทธ์เนี่ยจะไปกับคุณได้นะครับตลอดจนเกมปิดเลยนะสิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสนะครับก็คือ เปิดตัวแดง210ใบใช่ไหมแล้วก็ไปเอาลูกแก้วนะไปเอาลูกแก้วในตู้ตัวม่วงอ่ะตู้เนี่ยตู้ตัวม่วงเนี่ยอ่ะเลือกมาเนี่ยอยากได้ตัวละครอะไรก็เลือกเอานะครับแล้วก็ปุ๊บมาทำการเปิดตัวม่วงก็ทำการปลุกตื่นตัวละคร SSR บวกนะมาผสมกับตัวละคร UR เพื่อที่จะมาลง rune นะครับนี่เห็นไหม rune ของผมเนี่ยกรอบท้องหมดแล้วนะครับไม่ได้โม้นะผมแก้มาแบบแก้จนเสร็จอะแก้จน rune ครบอะนะหาว่าผมโม้นี่ดูอ่ะเราก็เอาตัวละคร SSR บวกเนี่ยมาผสมกับตัว UR เพื่อที่จะผ่านด่าน rune นะหาผมโม้นี่ผมกดแน่วแน่ให้ดูนะครับนี่อ่ะสำหรับใครที่ถามนะว่าพี่ด่านหลังๆมันมี rune แผ่นทองแถมไหมมีนะครับมีทั้งแผ่นทองแผ่นม่วงทุกอย่างเนี่ยคือผมผ่านหมดแล้วนะคือมันต้องผสมกันนะก็คือเอาตัวละคร SSR บวกกับตัว UR เนี่ยมาผสมกันเพื่อที่จะลงด่าน rune นะครับแล้วก็กลยุทธ์เหมือนกันนะครับกลยุทธ์ก็ต้องใช้2ทีมในการเล่นนะครับแล้วกดมาที่หอจันเซียวนะก็คือถ้าเรามีตัวละครเยอะเนี่ยเราก็สามารถทำการผ่านได้เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมกดมาให้ดูแหละปุ๊บด่านนี้อ่ะเดี๋ยวเห็นไหมจัดทีมมาเห็นไหมผมก็ยังใช้พวกตัวละคร SSR บวกในการเล่นนะครับแต่ว่าผสมกับตัว UR เองเห็นไหมเนี่ยไม่ได้โม้เลยผมก็ใช้อยู่นะครับอ่ะมากดเริ่มท้าสู้ดูก็ได้นะว่ามันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยอยากให้โฟกัสกันนะก็คือ rune กับกลยุทธ์นะคือแบบไม่ว่า meta มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนนะคือ rune กับกลยุทธ์เนี่ยจะอยู่กับคุณไปตลอดนะครับดังนั้นแล้วควรทำให้ครบนะควรทำเป็น rune ไปนะทำ rune แบบทำ rune นี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปอีก rune หนึ่งก็คือสิ่งที่อยากให้เปิดก่อนคือ rune โล่เว้ย อยากให้ทำ rune โล่ก่อนเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีแบบตัวละครมาเห็นไหมเราก็ผ่านด่านได้แล้วก็จะได้กลยุทธ์ใหม่ๆได้เป็นไงตึงจัดผมไม่ได้โม้นะอันนี้คือวิธีการที่ผมแก้นะแล้วก็ทำให้ไอเดียของผมเนี่ยยังเล่นได้ในปัจจุบันนะตัวละครก็ไม่ได้น่าเกลียดด้วยตัวละครคือสามารถแบบสู้กับ top เซิร์ฟสบายอ่ะเดี๋ยวไปดูในอันดับใน arena กันสักหน่อยดีกว่าว่าผมมันตึงขนาดไหนกดมาเนี้ยปึ๊บแล้วกดไลน์มาลองนี่ดู เพลงนี้อันดับ25นะไม่ได้โม้เนี่ยเห็นปะนี่มีคนมาตีผมยังชนะผมยังป้องกันได้เนี่ยไม่ได้โม้เลยดูเดี๋ยวมาดูเนี่ยผลต่อสู้ดูย้อนดูมา ดูนี่ตำนานไอดีพังอันดับ400กว่ายังแบบป้องกันแบบชนะไปไงตึงจัดนี่เป็นไง ปึ๊บดูขนาดฝั่งตรงข้ามมีตัว meta ด้วยเป็นไงมีทั้งฟูบุกิมีทั้งกระบองเหล็กกูไม่มีเนี่ยกูไม่ได้เติมด้วยเนี่ย <laughs> กูไม่ได้แต่กูโดนเปิดด้วยกูโดนซอมบี้แมนเปิดด้วยประเด็นอ่ะโอ้โหงานเข้ากันเลยทีเดียวโฮมรันเมทัลโอ้โหงานเข้าแล้วดูผมโดนแบบทีม meta จัดๆเลยนะทั้งฟูบุกิทั้งกระบองเหล็กทั้งกาโร่ทั้งด้วงทั้งเด็กทั้งซอมบี้แมนเนี่ยผมโดนเปิดด้วยแต่ผมป้องกันแชมป์ได้อะดูผมจะโม้ทำไมนี่ของจริงนี่ของจริงไหมไงใส่หมาด้วยใส่หมามาเล่นด้วยเป็นไง ของจริงใส่หมานะครับมาโอเค อย่างที่ผมบอกไปได้หาว่าผมโม้ว่าเฮ้ยพี่เปิดตัวแดง210ใบจริงเปล่าเดี๋ยวเปิดโชว์เลยอะเดี๋ยวเปิดโชว์เลยเดินมาแนวที่หน้าสุ่มนะปุ๊บโอเคแล้วผมจะเปิดตู้รวมไปเลยโอเคปุ๊บมาดู210ใบเพื่อเอาหินเว้ยแล้วผมจะทำการอะไรรู้ป่ะผมจะทำการปลุกตื่นเกียร์โล SSR บวกเพื่อมาดันพลังเกียร์โลร่าง UR ไว้ในงาน10ใบแรกก็ปุ๊บนี่ไง10ใบแรกก็เกลือแล้วนะครับมาตอนนะครับรอบที่2มาดูว่าจะได้หรือเปล่าครับปุ๊บขยี้ลูตู่ขยี้ลูตู่แล้วก็ข้ามฟึบโบโบโบมาสีทองมาฟุบฟุบ สีม่วงโอ้โหสีม่วง2ตัวว่ะแทนที่จะแบบว่าสีทองไปเลยดันได้สีม่วง2รอบที่3มาแน่นอนดูปุ๊บรูตูดแบบส่วนลงแล้วก็ข้ามปุ๊บนี่ไงสีม่วงมาก่อน1นะปึ๊บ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 โบไม่มาไปต่อปึ๊บมา ปึ๊บปึ๊บโอเครอบนี้ผมมั่นใจนะสีทองว่าขยี้รูตูดถ้าเราขยี้รูตูดหลายทีได้แน่นอนด้วยสีทองดูปุ๊บตรงนี้เลยตั้มไม่ได้ว่ะไปต่อปึ๊บจนเปิดจนหมดอะ210ใบอะเดี๋ยวหาว่าโม้ฟึบฟึบขยี้รูตูดแล้วก็ข้ามปุ๊บถ้ารอบนี้ไม่ออกคือว่าผมจะไปไงผมบอกแล้วข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบแห่งไอเวนเฮ้ยไอเวนเฮ้ยได้ดวงนะแทนที่ได้ตัวดีๆมาอัพดาวโอ้โหไม่เป็นไรดวงก็ยังดีดีวัคซีนแมนนะไปต่อนะครับปุ๊บดูปิ๊งเดี๋ยวผมจะทำการนะครับปุ๊บ จิ้มรูตูดกดจิ้มนะไม่ใช่กดรูดนะจิ้มนะครับปุ๊บจิ้มรูตูดได้ไหมปุ๊บปุ๊บไม่ได้นะเดี๋ยวต่อไปได้แน่นอนทั้งอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ก็คือวาดหัวใจที่ตูดไซตามะแล้วกดข้ามนะผมจะกดข้ามเหมือนกันนะผมจะไม่ต่อยอุกกาบาตนะดูปุ๊บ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 โบ๊ะ เฮ้ยไม่ได้ไปต่อ ปุ๊บมา ยิงโอเครูดรูตูดแบบสวนขึ้นแล้วกดข้ามปุ๊บมาได้แน่รอบนี้แหละได้ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ได้รอบนี้ผมมั่นใจว่ามายังไงก็มาดู ปุ๊บ ปุ๊บรูดรูตูดแบบสวนลงแล้วกดข้ามปุ๊บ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 ไม่ได้รอบถัดไปมาแน่มาแน่ไม่มาผมตกกระบาลโชว์เลยอะรอบนี้ถ้าไม่ได้สีทองผมตกกระบาลโชว์ดูปุ๊บดูสีทองกลางจอเลยตรงนี้ ดูปุ๊บ รอบนี้มาแน่ถ้าไม่มาผมตกกระบาลอีกรอบนึงโชว์เลยอะดู ปุ๊บดูว่าดาวกลางโลตูดแล้วก็ข้ามปุ๊บได้แน่นอนนี่ไง มนุษย์ได้สร้างไอ้เวนเลย ตัวตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ออกมึงออกวัคซีนแมนกูจะรู้กับบอลพลังงานไปหนึ่งทีโอเคมาวัคซีนแมนก็วัคซีนแมนนะปุ๊บโบะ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 มาต่อเหลืออีกตั้ง100ใบโอ้โหยังไงก็ได้อยู่แล้วสีทองอ่ะวันเนี้ยปุ๊บรูดรูตูดแบบสดลงแล้วก็ข้ามปุ๊บได้แน่นอนปุ๊บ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 ไม่มาโอเคไปต่อ ปุ๊บมารอบนี้นะผมจะวาดหัวใจกลางรูตูดนะตรงรูขี้เลยนะปุ๊บแล้วก็ข้ามปุ๊บโบะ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 ไม่ได้วะ รอบนี้ต้องมาเดี๋ยวลองต่อยอุกกาบาตสักรอบดีกว่ารอบเนี้ยได้แน่นอนปุ๊บดู บัง ล่วงมาเป็นสีทองดูปุ๊บ เย่ เพิ่งได้สีทองมาแค่2ตัวเองนะวันนี้ไม่ใช่วันของเราเหรอดูรอบนี้ผมมั่นใจว่าได้ไม่ได้ผมตกกระบาลโชว์เลยตกกระบาลโชว์อีกรอบหนึ่งดูปุ๊บปุ๊บได้แน่นอนปับนี่ไงไม่ต้องเก็บกระบาลนะเพื่อข้าจะฆ่าแกซะไปไงรวมหมัดทะเลลึกนี่ครับนี่ราชาเกงในแดงนะปุ๊บมาแล้วฟิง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 โอเคผมเหลืออีก60ใบนะผมมั่นใจว่ายังไงก็ต้องได้สีทองอีกประมาณสัก2ตัวไปรูดตัวแบบเสยขึ้นแล้วก็ข้ามครับปึ๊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 บโบ๊ะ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 ไม่ได้ว่ะไปต่อปึ๊บมา รอบเนี้ยได้แน่นอนนะฟึบขยี้รูตูขยี้รูตูแล้วก็ข้าม ฟึบ วิดพื้นอย่างเงี้ยมาแน่สีทองดูปุ๊บนี่ไงเป็นไงน้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนายแล้วเป็นไงครับน้องเล็กนี่ไง ให้ออกตัวเกมมาได้ไงวะ ตัวละคร SSR มีตั้งหลากหลายมึงออกตัวเกมมาให้กูกูจะรั่วโอเคไปต่อปุ๊บสี่รอบสุดท้ายนะฟิงมาเดี๋ยวผมจะทำการนะผมจะไม่ยุ่งกับตูดไซตามะนะรอบนี้ผมจะกดข้ามฟึบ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 ดูบาบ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 ไม่ได้ว่ะไปต่อ ฟึบดู รอบนี้แหละผมจะว่าดาวกลางรูตูดฟึบแล้วก็ข้ามฟึบได้แน่ฟิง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 มันต้องวิดพื้นแบบฟุบแบบ สุ่มปุ๊บแล้วเป็นรูปไซตามะวิดพื้นอ่ะสีทองการตีสีทอง ถ้าไม่ออกตกบาลผมได้เลยน้องฟึบดูข้ามฟุบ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 นี่ไงนี่ไงข้าคือบอสแห่งเผ่า มึงออก2ตัวเลยเหรอวะเฮ้ยราชางเกงในแดง2ตัวเลยเหรอวะโอ้ตัวอื่นไปตั้งเยอะตั้งแยะไม่ออกออกกางเกงในแดงโอเครอบสุดท้ายของการสุ่มนะครับมาดูกันว่าสีทองจะอยู่กับเราหรือเปล่านะครับลูกตูดแบบส่วนลงครับแล้วก็กดข้ามฟิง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 โอเคหลังจากที่เราได้ทำการเปิดครบ210ใบแล้วใช่ไหมแล้วกดมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดโบ๊ะ เนี่ยพอเราสุ่มครบ210ใบเนี่ยครับเราจะได้ฟรีมาอีก10ใบไงพอเราได้ฟรี10ใบเราก็มาเปิดด้วยพอเราเปิดแล้วใช่ป่ะเราก็จะได้เนี่ยพวกตัวม่วงต่างๆด้วยนะครับแล้วก็จะได้หินเพื่อทำการปลุกตัวละคร SSR นะครับ SSR บวกเนี่ยเอามาเล่นกับตัวละคร UR ได้หรือว่าใครที่มีตัวละคร UR อยู่แล้วเนี่ยแต่อยากให้ตัวละคร UR ของเราเนี่ยเก่งขึ้นเนี่ยเราก็ปลุกตื่นร่าง SSR บวกนะครับ เพื่อมาดันพลังให้กับร่าง UR นะพอดันพลังเสร็จปุ๊บนะครับตัว UR ที่เรามีเนี่ยมันก็จะโหดขึ้นส่วนร่าง SSR บวกเนี่ยเราก็ไปเล่นนะครับในทีมรองได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเสี่ยงตัวม่วงนะโอเคผมเลือกเป็นลูกแก้วเกโลไว้มาดูกันว่าผมจะได้หินปีศาจหรือเปล่านะฟิงมาดูปุ๊บปุ๊บฟุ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 บทำสูตรนะที่ตูดไซตามะนี่ไงได้มาแล้วนะครับสูตรลินดี้นะโอเคมารอบสุดท้ายมาฟิงผมจะกด ปุ๊บขยี้รูตูขยี้รูตูแล้วก็ข้ามฟิงได้แน่นอนนี่ไงได้แน่นอนโมเมงไรดา ไม่ได้ในเวน <laughs> โอเคพอเราเปิดครบ220ใช่ไหมเราก็จะได้ตรงนี้นี่โบ๊ะนี่เป็นไง เสร็จปุ๊บนะก็อย่างที่ผมบอกไปเลยให้ทำการปลุกตื่นพวก SSR บวกเนี่ยมาดันพลังให้กับร่าง UR เองนะครับแล้วตัวของเราก็จะเก่งขึ้น ID ของเราก็จะสุดขึ้นที่สำคัญพอเรามีตัวละครเยอะขึ้นใช่ไหมเราก็จะได้มาทำการนะครับลงรูน ลงกลยุทธ์ได้แล้วก็สามารถเล่นได้ต่อนั่นเองนะเป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคที่ผมได้ทำการรวบรวมมานะครับแล้วก็ทำให้ดูกันแบบสดๆกันไปเลยนะครับสามารถนำไปใช้กันได้นะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เก่านะครับนี่คือเทคนิคจากผมนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่ง Nnext ของเราไป2ล้าน sub นะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม